สวัสดีครับ ฟูจิฟูจิซากิ ครับ เคล็ดลับในการมองเห็นช่องทางในการสร้างเงินนี้เป็นยังไงครับ คนรวยเขาจะมองโอกาสการสร้างเงินได้มากกว่า แต่อย่างอื่นอาจจะไม่ละเอียดก็ได้นะครับ เพราะเขาโฟกัสเรื่องการสร้างเงินได้มากกว่า วิธีการฝึกฝึกยังไงครับคำว่าความสุขเขาบอกว่าแต่ละคนจะมีความสุขไม่เหมือนกัน งั้นผมตั้งคำถามคำว่าความสุขแต่ละคนสุขไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ และเคยจินตนาการไหมครับว่ามีความสุขเนี่ยมันต้องทำดีเสมอไปหรือเปล่า บางคนเขามีความสุขบนความทุกข์คนอื่นอย่างเงี้ย เออว่ะเราไม่เคยคิดอย่างนี้ก่อน เออจริง แล้วคนแบบไหนล่ะที่เขาชอบมีความสุขบนความทุกข์คนอื่น ไปขโมยของคนอื่น หรือไปทำร้ายคนอื่นแล้วเขาสุขอย่างเงี้ยก็มี เพราะฉะนั้นความสุขแต่ละคนมันต่างกันเนอะเราคิดออกมา เราจะเริ่มคิดว่าเออแล้วเราจะสร้างความสุขให้คนอื่นยังไงทำยังไงได้บ้าง ก็มาคิดต่อครับว่าเออแล้วทำไมราเมงนะทำไมมันอร่อย คนก็ชอบคนก็ชอบ แต่ราเมงบางทีกินเยอะๆมันไม่ดีต่อร่างกาย บางคนชอบบุหรี่ บางคนชอบกินเบียร์ บางคนชอบกินของมันๆ แล้วเรากินไปมันมีความสุขมันอร่อย แต่มันไม่ตอบโจทย์ร่างกายเรา แล้วทำไมเราต้องกินต่อไปล่ะ เราไม่มีวิธีการเบรกตัวเองได้เหรอ มันจะมีความคิดที่มันลึกซึ้งกว่าแล้วก็คิดต่อไปว่าเออ แล้วอะไรล่ะคนสำเร็จสามารถเบรกตัวเองได้ ฉันจะไม่สูบบุหรี่ ซึ่งตัวเองเคยติดบุหรี่มา พอไปเรียนรู้วิธีการบังคับตัวเองสู่ความสำเร็จได้เนี่ย ตัวเองก็สามารถเลิกบุหรี่ได้ เลิกไปเที่ยว แต่สามารถเปลี่ยนจากการทำงานให้มันสนุกได้ครับ เพื่อนๆลองคิดดูครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรครับ คือการอยากประสบความสำเร็จอยากมีรายได้ แต่ทำไมเราต้องมีการใส่สมองว่าการทำงานมันเซ็ง การทำงานมันเบื่อ ทำไมเราต้องใส่โปรแกรมอย่างนั้นให้กับสมองตัวเองครับ มันกลับกันไงกับตาลปัตรช็อกโกแลตมันอร่อย คนธรรมดาชอบช็อกโกแลต แต่คนสำเร็จสามารถบอกตัวเองว่าช็อกโกแลตมันไม่ดีกับร่างกาย ช็อกโกแลตไม่ดีกับร่างกาย กินแล้วอ้วน กินแล้วเกิดเบาหวาน ก็สามารถ reframe จากสิ่งที่อร่อยแต่ไม่ดีกับร่างกาย ให้เป็นสิ่งที่ไม่อร่อยได้ นั่นแหละคือจุดสำคัญจุดละเอียดที่มองต่าง นั่นก็คือวิธีการฝึกฝนตัวเองครับว่าอะไรมันคือข้อเท็จจริง อะไรควรระวังอะไรไม่ควรระวัง และสามารถเปลี่ยนจากสิ่งที่เบื่อเป็นเรื่องที่สนุกได้ นั่นแหละคือความแตกต่างของคนสำเร็จครับ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนสิ่งที่เบื่อแต่ตอบโจทย์เป้าหมายของคุณได้ครับ และให้เราได้ฝึกว่าเอออะไรมันคือข้อเท็จจริง อะไรมันคือสิ่งที่เราจะต้องระวังให้มากกว่านั้นครับ ความสุขก็เหมือนกัน ความสุขทุกคนอาจจะดูเหมือนกันแต่จริงๆอาจจะต่างกันก็ได้ และถ้าเราฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยคุณจะเรียนรู้เรื่องขุมทรัพย์ที่คนยังไม่ไปขุดครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไปขุดในขุมทรัพย์ที่คนแย่งกันขุดอยู่แล้ว คุณก็จะลำบากคุณก็จะเหนื่อย ผมเองจะไปหาขุมทรัพย์ที่คนยังไม่ไปขุด ก็จะทำให้ผมง่ายไม่ต้องเหนื่อยมากครับ นั่นแหละสร้างความต่าง คุณไม่จำเป็นที่จะเป็น number one แต่คุณสามารถเป็น only one หนึ่งเดียวดีกว่าเป็นที่หนึ่งเพราะที่หนึ่งต้องแข่งกัน แต่หนึ่งเดียวไม่มีใครเหมือนครับ คุณก็เหมือนกันหน้าตาของคุณหนึ่งเดียวไม่มีใครเหมือน คุณสามารถสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคุณออกมาได้ คุณต้องหาให้เจอครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับอย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ